สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเปลี่ยนแปลงโทนสีเว็บไซต์ WordPress ของเราให้เป็นโทนสีขาวดำเพื่อแสดงความไว้อาลัยในโอกาสต่างๆ เราจะทำยังไง ต้องบอกก่อนว่าใน WordPress นะครับมันไม่ได้มีปลั๊กอินหรือธีมตายตัวที่จะมาทำในส่วนนี้นะครับผมแต่เราสามารถที่จะ customize ในส่วนของ ซี เอส เอส Additional เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ WordPress ของเรา ทีนี้เนี่ยใน WordPress เนี่ยเราจะทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับอันดับแรกให้เราล็อกอินเข้า ซี เอ็ม เอส ของ WordPress ของเราให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นให้เราคลิกที่ไอคอนรูปบ้านตรงบนซ้ายมือเพื่อทำการเยี่ยมชมเว็บไซต์ พอเราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วให้เราคลิกที่ในส่วนของการปรับแต่ง เพื่อทำการปรับแต่งเว็บไซต์เพิ่มเติม จากนั้นที่เมนูด้านซ้ายมือให้เราคลิกคำว่า ซี เอส เอส เพิ่มเติมหรือ ซี เอส เอส Additional จากนั้นให้เราวางโค้ด ซี เอส เอส ในส่วนของ filter Grayscale ลงไป Grayscale ก็คือสีเทานะครับพอเรา deploy โค้ดเสร็จปุ๊บนะครับผมหน้าตาเว็บไซต์ของเราก็จะกลายเป็นสีขาวดำอย่างที่ทุกคนเห็นกันเลย เสร็จแล้วนะครับให้เราทำการกดเผยแพร่เพื่อทำการบันทึกและเผยแพร่เว็บไซต์ของเรา จากนั้นให้เราลองเช็คดูว่าที่หน้าอื่นๆของเรารวมถึงบล็อกอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้มันเป็นโทนสีขาวดำทั้งหมดแล้วหรือยังนะครับผมจากที่ดูตอนนี้มันกลายเป็นโทนสีเทาทั้งหมดแล้วนะครับก็ถือว่าการ deploy โค้ดการทำเว็บไซต์สีขาวดำก็เสร็จเรียบร้อยง่ายๆแค่ไม่กี่ขั้นตอนนะครับ
ลองเอาไปประยุกต์
ใช้กับงานโปรเจกต์เว็บไซต์ของทุกคนดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ